ประวัติประวัติตัวอักษรภาษามอญนี่
อ๋อ เกิด
เอ ดี อ่าคริสต์ศักราช ศตวรรษที่สี่ห้าถ้าเราดู ศิลาจารึก ที่นครปฐมราชบุรีสมัยทวารวดี
ใช่ใช่
และสมัยผู้กามนี้กษัตริย์พม่า อนรธา จันเสตานี้ก็ยังต้องบันทึกภาษามอญอยู่สมัยนั้นกษัตริย์พม่ายังไม่มีภาษาพม่า
เอาเออไม่มี
คือมอญเนี่ย
เราเก่าแก่กว่า
เจริญ
เป็น
พม่าเราเก่า
มาก่อนมีวัฒนธรรมมาก่อน
มอญเป็นเป็นผู้ปกครองประเทศพม่ามาก่อน
ใช่
ใช่ค่ะ
และรัก
เป็นเจ้าของประเทศ
เป็นเจ้าของประเทศมาก่อน
ใช่ค่ะ
รักศัพท์ ภาษาพม่านี่ได้มาจากปาละวะอินเดียทางใต้
ใช่
และปาละวะนี่มาจาก ภาษาบราหมีทำไมพระเจ้าอโศกมหาราช ตั้งแต่บราหมีนี่ก็ปาละวะตัวกลมๆใช่ไหมครับมอญก็ได้มาจากนั้นสมัย
ตัวหนังสือมันก็จะเป็นลักษณะ
มันมันจะรวมกันหมดเลย
พอ พอศประมาณเก้าร้อยมอญได้อักษรมา
และ
สมัยสุวรรณภูมิสมัยเมืองสะเทิง
ใช่
พระเจ้าธรรมปาละ
สมัยสุโขทัยก็ไปได้จากจากมอญกับ กับเขมร ขอมขอมเอามาเอามาเอามานั่น
ต้องต้องไปดูที่ไหนที่ที่คูบัว คูบัว
คูบัวใช่ครับ
รวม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 
ราชบุรี
คูบัวมี
รวมกัน
คูบัว
แล้วก็ราชบุรีมี แล้วก็นครปฐมมีศิลาจารึกเก่าๆและลพบุรีมี
ใช่
ลำพูนมีเชียงใหม่มีครับ
ก็กลุ่มกลุ่มกลุ่มสุวรรณภูมิทั้งหมดทั้งหมดก็รวมมันเสร็จแล้วมันก็จะนั่น
ครับ
แสดงว่าอ่าหลักฐานจากหลักฐานต่างๆที่กระจายกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะแสดงว่ามอญนี่ตกกว้างขวางมากเลยแต่
ใช่ครับ
ใช่
เหนือจดใต้อ่ะ
คือเป็นเป็นเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ใช่
มากๆในสมัยก่อนแล้วน่าเสียดายที่ล่มสลายอ่ะน่าเสียดายมาก
อืม
และนักภาษาศาสตร์ที่วิจัยเขาไปเจอภาษามอญเก่าแก่ที่สุดมาเจอที่ลพบุรีกับนครปฐม เก่าที่สุดเก่ากว่าพม่า